สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้ารีสอร์ท อันนี้ได้ยืมเกิบแม่ติ๋มใส่เมื่อคืนนี้เพราะว่าฝนตกค่ะ เลยใส่ชุดคลุมออกมา อั่นเซเว่นพากันเปลี่ยนชุด อุ๊ย นั่นรถใครเอ่ย แม่ติ๋มพักอยู่ห้องนั้นแล้วก็หนูพักห้องนี้ ให้เบิ่งเลาสิมาจอดเอาลัดหนู <coughs> มีหมาพร้อมรีสอร์ทนี่ ตัวบักใหญ่ ข้าแต่ไปลำข้าแต่ไปลองบ่มีเวลา หัวซาผู้ใด โอละนอหัวใจ นั่นไงมาแล้ว ก็คือตอดตอดตอด ใส่เสื้อสีชมพูได้นี่ เห็นแต่เสื้อ ต่ำซะเนาะ
ผ้าขนหนูเขาเอามาใส่
อุ้ยฝนลิ้นบ่ ฝนลิ้นบ่แม่
เอาจังไหนเนาะเดี๋ยวถืออันนี้เอา ถือให้แม่นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงสิช่วยอยู่ อันได้เสียวลงเอา
เอา อันนี้นี่กระเป๋าใหญ่เอาลงนั่งหนูถืออันนี้
เอาถือกล่อง
เอาลงได้บ่ เขาต้องเอาของออกก่อนเด้อ เอาออกบ่
สวัสดีแม่ติ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณน้อยคุณเราจะกินแล้ว
นี่ออกก่อนเนาะ
เอาออก
อ่ะ
อันนี้ก่อนบอกแม่
เนี่ย
แต่พี่น้องมันคือสิ
นี่
เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังเลย
แดดร่มลมตก
อันนี้มือสีซัก
วันนี้ฟ้าแจ้งจ่างป่าง
แจ้งอยู่บ่แม่มีแต่เมฆ
แจ้ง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 
ไม่ขาว
เก็บเพิ่น ให้ลูกให้เต้า
แม่
มีอีกไหม
นี่เลยค่ะ
เอาไม่เห็น
นอนอิ่มบ่
ยิ้มค่ะ
อิ่มจนลุกขึ้นมากินมาม่าอั่นบ่
มาไป
ดูพร้อม
ทั้งแรงๆเลย
แม่ก็ลุกไม่หิวข้าว
หนูว่ามัน4 โมงแลงแล้ว อั่น เปิดเบิ่งโทรศัพท์อ้าวก็10 โมงเลยลุกมากินมาม่าแล้วก็ไปนอนต่อค่ะ
อืม อืม
งั้นเราจะปวดหลัง
บ่รู้
อืม เดี๋ยว
หนูอยากแบบได้ของนี่ไปอยู่บ้านเลย
อันไหนวะอันนี้ก่อน มีหม่องไว้เกิบปะ
ข้างหน้า
ใส่ถุง รองเท้าบูทนะใส่ถุง
ถุงมีปะ
มีเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะถือไว้
เดี๋ยว
ไว้ข้างหน้า
แกะปะแกะถุงไหมใช่ปะ ถืออันนี้ไว้เลยขาวหนึ่ง
ไม่
มันคือหลัง อันนี้เอา มันมีถุงอยู่ด้วยค่ะ
ว่ามันรถบ้านพี่น้อง
แกะแกะแกะ
ถุงมีใส่
เอาใส่ถุงเอาลงไปน้ำหาที่จะหาแนม
ถุงใหญ่ก็เอาถุงน้อย
สดชื่น ทำหน้าให้สดชื่นเฮ้ยหน้าคือใสแท้
ให้เอาเรื่องกินกล้วยนี่ล่ะ
มันใช่นั้นไงของแม่มีนอะ
บ่
ลาแม่
หน้าใสบ่คักเลย
แต่ว่ามันเบิดแล้วหนูยอมใส่ เทมาเทได้หยด
ไม่มีเลยเหมือนละเด้อ
แต่มันดีมากแม่อีหลี
ว่าม่วน
ดีสมราคามันล่ะ
เอามาให้ถุงม่วง
ขอบคุณแม่มีนนะคะที่แบบ
ขนาดเดียวกัน
support ทุกๆอย่างเนาะแม่ แล้วก็พ่อฮักแม่ฮักทุกคนค่ะ
มื้อนี้ก่อนนั้นต้องชั่วเด้อมื้อนี้ หากอายหลาย หวังสิมาตายหน้า จังหนีพ่อแม่มา
เสียงมันออกไป เดี๋ยวหนูจะบักนาวลงไปกิน แม่บักนาวอยู่ใส่จ้านาวุน
ไม่ได้มีล่ะเตรียมพร้อมให้แล้วไปกินโลด
กินอยู่เต้นเด้อ
หอบเอาผ้า มานำพี่ ได้กันมาผัดว่าน้องบ่ดี พี่สิตีและค่ะ
ทางน้องบ่ว่าหยัง
สร้างพอคิดเบิ่งครั้ง เขาหักหอถนอมกันเดลู โศกกะ เดลู มองนี่โศกเด้อลูก
ถนอมกันเด้
เขาหักหอถนอมกันเดลู พี่ยังขันอาสา ว่าสิตายแทนใด จังแต่ใจมาลำอาย หวังเอาชาย
เสียงหนูบอก
หวังเอาชาย เป็นที่ เพิ่ง คิดบางดีแล้วบ่อาย ยามสิหาย ว่าดามี เออ เออ พี่เอ๋ย
พี่เอ๋ย
เอาขึ้นขึ้น
แนวอันล้างจมูกกะ
หนีจากพ่อแม่มาอ่ะแม่แหม่มต่อแม่แหม่มต่อเอาเจ้าเดินก่อนมั่งหันลูกเกินแล้ว
ต่อไปบ่ทันได้ค่ะ เสียงบ่ทันมา
โบย
เสียงบ่ทันได้กินน้ำอุ่น กินแต่กาแฟอุ่นๆร้อน
เหลือ เหลืออยู่
ๆแม่เก็บรายละเอียด
ปิดเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้รอจากหน้างาน 10 กิโลนะคะ เอาแม่ติ๋มแล้วปิดคลิปแล้ว
แม่ละพอละ
เอาแม่ครบแปดแล้วบ่
ของแม่ครบแล้วแม่ตั้งกล้องมันจะคุณเนาะ
8 กิโล วันนี้ที่ชัยภูมิค่ะ มื้ออื่นอยู่ไสคะ
จากพ่อแม่มาหวังตายดาบหน้าพึ่งพาพี่ชาย อายแสนอาย ก็ทนได้ด้วยรักผูกพัน แบบว่ามันต้องแบบ มันต้องมีหมองลูกหยอดลูกอ่อนนี่ลูกอ่ะเป่าปอดเป่าปอด
เดี๋ยวเป่าแม่
ขยายปอด
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ค่ะ เราไปเจอกันที่หน้างานนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลก็มาหากันได้เด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย